นายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยรองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติคนที่หนึ่งเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการส่งเสริมและสนับสนุนความปรองดองสมานฉันท์และการมีส่วนร่วมของเยาวชนเพื่อพัฒนาประชาธิปไตยให้เข้มแข็งในกิจกรรมยุวชนประชาธิปไตยสัมมนาเชิงปฏิบัติการประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รุ่นที่หนึ่งโดยกล่าวว่ากิจกรรมยุวชนประชาธิปไตยจะส่งเสริมให้เยาวชนได้เรียนรู้ทั้งเรื่องการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและเรียนรู้แนวทางการดำเนินชีวิตที่ดีซึ่งปีนี้เป็นรุ่นพิเศษที่เข้ามาฝึกอบรมเพราะบ้านเมืองกำลังอยู่ในช่วงปฏิรูปประเทศทั้ง สิบแปด ด้านเพื่อให้ประเทศดำเนินต่อไปได้ในเส้นทางประชาธิปไตยอย่างยั่งยืน
เป็นรุ่นที่เข้ามาอบรมในช่วงเวลาที่บ้านเมืองอยู่ในช่วงเวลาพิเศษ พวกเราทุกคนคงทราบดีว่า ขณะนี้ประเทศไทยอยู่ในช่วงของการปฏิรูปประเทศ เพื่อที่เราจะก้าวเดินต่อไปบนเส้นทางของความเป็นประชาธิปไตย ที่มีความ มั่นคงและยั่งยืนกว่าที่ผ่านมา เพราะฉะนั้น เนื้อหาสาระที่พวกเรา จะได้รับการถ่ายทอดจากบรรดาวิทยากรทั้งหลาย ในรุ่นนี้ผมเชื่อว่าก็จะมีความแตกต่างกับรุ่นก่อนๆ ก็คือจะมีเรื่องของการปฏิรูปประเทศ ในด้านต่างๆเข้ามาด้วย พวกเราต้องใช้จังหวะตรงนี้ ในการเรียนรู้ เพราะว่า หลังจากจบการอบรมไปแล้ว ความรู้เนื้อหาสาระแนวคิด พวกเราจะต้องนำไปถ่ายทอด ต่อในชุมชนต่อครอบครัว เพื่อให้ทุกคนได้มีความรู้ความเข้าใจเช่นเดียวกับพวกเรา ประเทศก็จะเดินต่อไปได้
สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรได้จัดกิจกรรมยุวชนประชาธิปไตยขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ สิบสาม แล้ว เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้ประชาชนมีความสมานฉันท์สร้างการมีส่วนร่วมในการปฏิรูปประเทศ พัฒนาประชาธิปไตยให้เข้มแข็ง เยาวชนมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริง ตลอดจนขยายผลสร้างเครือข่ายด้านประชาธิปไตยให้ครอบคลุมทุกภูมิภาคทั่วประเทศ นายเจเรพันเปลืองเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรกล่าวบรรยายพิเศษเรื่องบทบาทอำนาจหน้าที่สภานิติบัญญัติแห่งชาติสภาปฏิรูปแห่งชาติและสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรว่าประเทศไทยจำเป็นต้องมีการปรับเปลี่ยนรวมถึงปฏิรูปในด้านต่างๆโดยสภานิติบัญญัติแห่งชาติทำหน้าที่แทนรัฐสภาสภาปฏิรูปแห่งชาติทำหน้าที่ปฏิรูปในด้านต่างๆคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญได้รวบรวมความคิดเห็นของประชาชนมาเป็นข้อมูลประกอบการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญทั้งนี้จะร่วมกันขับเคลื่อนและปฏิรูปประเทศไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน ขณะที่เยาวชนผู้เข้าร่วมฝึกอบรมเห็นความสำคัญในการมีส่วนร่วมพัฒนาประเทศ มองว่าได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนจังหวัด ยุวชนประชาธิปไตย สัมมนาเชิงปฏิบัติการประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รุ่นที่ หนึ่ง เป็นโอกาสที่จะได้รับความรู้ด้านประชาธิปไตย พร้อมนำความรู้ที่ได้รับไปเผยแพร่ และสร้างเครือข่ายความเป็นนักประชาธิปไตย
สำหรับการเข้าร่วมโครงการนี้นะครับ สิ่งที่ผมจะนำไปเผยแพร่ก็คือ การเรียนรู้นะครับในรูปแบบของการทำกิจกรรมร่วมกัน และก็การเข้าใจถึงบทบาทหน้าที่ของเยาวชน ที่สามารถจะเป็นตัวขับเคลื่อนนะครับ สร้างความเข้าใจอำนาจประชาธิปไตยอธิปไตยนะครับที่เป็นของปวงชนชาวไทยเนี่ยให้ให้เด็กและเยาวชนด้วยการรับรู้รับทราบนะครับ แล้วก็ สามารถนำไปปฏิบัติหรือดำรงใช้ในชีวิตประจำวันต่อไป เพราะเยาวชนสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือจะใช้กระบวนการเน้นเด็กสอนเด็ก เด็กคิด เด็กทำ เด็กนำ ท่านที่จัดโครงการยุวชนประชาธิปไตยในวันนี้ท่านคือแนวสนับสนุนที่ทำให้เยาวชนนี้ถือว่าเป็น ตัวสำคัญเลยนะครับที่ไปพัฒนาประเทศต่อไปนี้ก็คือการสร้างเครือข่ายของผมครับ
ค่ะสำสำหรับนะคะของศูนย์ภาคอีสานเองนะคะก็มีการคิดโครงการกันไว้แล้วว่าจะจัดตั้งค่ะศูนย์ประชาธิปไตยค่ะจะเป็นการรวมภาคีของภาคอีสานในเครือข่ายยุวชนประชาธิปไตยค่ะซึ่งเราจะมีตัวแทนของทุกๆรุ่นอยู่แล้วโดยเราจะนำทุกรุ่นนะคะมารวมกันและจัดตั้งศูนย์ประชาธิปไตยค่ะในการเผยแพร่ให้ความรู้หรือว่ามีการประชุมหรือมีการเผยแพร่อะไรเกี่ยวกับประชาธิปไตยเราก็จะมาจัดตั้งจัดรวมกันค่ะ